ไปแล้ว
ไม่ใครเข้าเลยนะ
ไปแล้ว ได้ได้
ได้ไม่ได้ก็มาสิ ออกมาเลยเพราะไม่มีแล้ว หลุดไป
โอ้ วัดยากเลยนะ
พี่น้องเบาๆนะพี่น้อง
พี่น้องเบาๆพี่น้องโอ้โหสวย2 เม็ดเดียว
เดี๋ยวหมดยัง หมดยังนะหมดยังนะตอนนี้นะตอนนี้เอาออกไปก่อนอันนี้ออกไปก่อนได้
จะวัดลูกไหนคะ
ไม่อันนี้ของผมหมดเลยสี
ก็รู้แล้วไงรู้แล้วไงเดี๋ยวดิอันนี้ได้
สอง
สองลูกแล้วเอาลูกนี้
นี่
โอ้ยลูกนะวัดกันดูเลยสามลูกนั่นแหละ
นี่ใช่ไหมคะ
เอาลูกนี้วัดลูกนี้ลูกนี้อยู่ข้างนอกไปแล้ว
โอเค
กี่เมตร 19
มาวัดกันลูกนี้
โหไกลกว่า
ไกลกว่า
อันนี้กี่เมตร
ได้สอง จะเป็นสามเลยล่ะ